เอาเขาขึ้นมาแล้วก็ กดเข้าไป นี่ นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณย่าจะมาชวนทำขนมสอดไส้นะคะหรือว่าขนมใส่ไส้ แบบประยุกต์ค่ะไม่ต้องห่อไม่ต้องใช้ใบตองนะคะ หมายถึงว่า เราใส่ถ้วยถ้วยอย่างเงี้ยนะคะถ้วยพลาสติกนะคะ นะแล้วก็เป็นไส้พาสเทลนะคะน่ารักน่ารักเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไปห่อใบตองเนี่ยเราก็จะใช้ไส้สีขาวอย่างเดียวเนาะแล้วก็ตักแป้งแล้วก็เอาใบตองห่อแล้วก็ไปนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็กวนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ส่วนสัดส่วนของไส้นะคะย่าเคยทำบอกแล้วย่าทำขนมต้มไส้อะใช้เดียวกับอันเดียวกับไส้ขนมใส่ไส้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจะทำขนมใส่ไส้ก็ย้อนกลับไปดูไส้ในสูตรขนมต้มอะอย่างเดียวกันไส้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะแล้วก็เอาไปอบนะคะกลมกลิ้งอย่างเงี้ยค่ะไส้ต้องแน่นนะคะไส้ต้องแน่นนะคะถ้าไม่แน่นเวลาเราปั้นมันจะไม่สวยอะค่ะเนี่ยไส้ต้องแน่นนะคะ เนี่ยไส้ต้องแน่นค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาผสมแป้งทำไส้กันเลยนะคะ อย่างที่ย่าบอกนะคะแป้งขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะเราต้องค่อยๆเติมน้ำแล้วก็ค่อยๆนวดก่อนทำขนมก็ล้างมือให้เรียบร้อยนะคะเพราะเราต้องมาจับของที่เราจะทานเนาะ ค่อยๆเติมน้ำไปแล้วก็นวดให้เข้าที่แล้วก็มาแบ่งเป็นสีที่เราชอบนะคะ สีพาสเทลก็ เราชอบสีไหนก็เอาสีนั้นนั่นแหละ
อันนี้แป้งอะไร
นี่ย่าใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยค่ะ ก็สูตรย่าก็ง่ายๆถ้าเกิดว่าแป้งแฉะ แป้งแฉะก็เติมแป้งนานเห็นไหมพอย่าหยอดน้ำไปเยอะแป้งแฉะก็เติมแป้ง แป้งแค้นแป้ง แข็งไปก็เติมน้ำ แป้งแฉะแล้วเห็นไหมเย แป้งแฉะก็เติมแป้งย่าก็เติมข้าวเหนียวไป เวลาทำขนมเราต้องแก้ไขเป็นนะคะเพื่อนๆไม่งั้นขนมเสียก็จะทิ้งเหรอไม่ใช่นะคะเราต้องแก้ขนมเป็น ทุกอย่างทำพลาดหมด มันไม่เป๊ะทุกครั้งแล้วค่ะย่าเคยทำขนมตาลไม่ขึ้นทั้งหม้อเลยก็เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับอากาศขึ้นอยู่กับแป้งตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมใส่แป้งไปก็เข้าที่แล้วทีนี้เราก็แบ่งว่า พอข้าวเหนียวดีแล้วใช่ไหมเนี่ยเหนียวไม่ติดมือไม่นั่นละเราก็แบ่งเราอยากได้สีไหนเยอะเราก็แบ่ง เป็นสี่สีก็ได้เป็นสามสีก็ได้ค่ะ อ่ะ ย่าก็ จะใส่สีที่ย่าชอบ ค่อยๆหยดไปนะคะสีแล้วก็ สีม่วงเขาออกน้อยนะ เราก็กลัวจะแก่เกิน ย่าจะปั้นไปแล้วก็ใส่หม้อไปนะคะไม่บางนะคะแล้วก็ไม่เหมือนขนมต้มเมื่อวานนี้นะคะขนมต้มกำๆแล้วก็ โยนลงไปเลยใช่ไหมอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้ต้องปั้นให้ให้กลมนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราไปใส่เขาแล้วเขาจะได้สวยอ่ะ ให้น้ำเดือดแล้วก็เบาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ต้องเบามาก ไม่ต้องหนามากนะคะ เอาแค่เขาไม่รั่ว พอเขาหุ้มมิดเราก็บีบแป้งส่วนเกินออกได้นะคะ เหมือนข้าวต้มต้มนะคะเพื่อนๆอันไหนลอยก็ตักออกเดี๋ยวเขาแตกต้มนานก็แตก ลอยถือว่าสุกค่ะ พอเขาเย็นแล้วก็ตักเขาขึ้นมาพักนะคะ ให้น้ำเขาสะเด็ดค่ะ ค่ะเพื่อนๆเรามาทำหน้าขนมใส่ไส้กันเลยนะคะเขาเรียกตัวขนมค่ะ อ่า เราเราไม่เทแป้งลงไปใส่อัน กะทินะคะเราค่อยๆเอากะทิไปให้เขาก่อน มีกะทิแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็แป้งถั่วเขียวนิดนึงเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงเกลือค่ะแค่นั้นเอง ใส่ไปเลย ให้เขาละลายก่อน จะได้ไม่มีเม็ดแป้งค่ะเดี๋ยวเราก็กรองลงกระทะแล้วไปกวนกัน เทเทเขาย้อนกลับลงไปหากะทิเหมือนเดิม นะคะ ค่ะ คนเขาให้เข้ากันนะคะ อืม แค่นี้เองแล้วก็เกลือค่ะเราก็ใส่ลงไปในนี้เลยแล้วก็ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ กะทิที่เราผสมไว้นะคะ คนสัดส่วนเมื่อกี้เขาให้เขาเข้ากันแล้วเราก็กรองค่ะ ขนมเราจะได้เนียนๆเนาะไม่มีลูกแป้ง อืม เห็นไหมคะ อดมีลูกแป้งไม่ได้เราก็เอาลงไปละลาย ถ้าเราไม่กรองเห็นไหมแป้งเราก็จะเป็นเม็ดเลยเห็นไหมคะนี่ มีเศษแป้งอยู่นี่อีกนิดนึงเดี๋ยวสัดส่วนเราหายค่ะ ย่าบี้ให้เขาละลาย แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ไปกวนกันค่ะ สัดส่วนที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆ คนค่ะ คนไฟอ่อนนะคะไฟไม่แรงมากนะคะไม่อ่อนมากแล้วก็ อ่าไม่เชิงไฟกลางอะค่ะ เราไม่อยากให้เขาเป็นก้อนเป็นตัวเราก็ต้องให้เขาจับตัวก่อน ถ้าเกิดว่าใครเผลอทำไฟแรงไปอะไรอย่างเงี้ยต้องยกลงนะคะแล้วเอาไปกรองใหม่ให้แป้งไม่เป็นเม็ดนะคะแล้วก็ลงมากวนใหม่ ไม่ทิ้งนะคะ เริ่มข้นแล้วนะคะ เหมือนว่าเขาจับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็ใกล้ได้แล้ว เราต้องคุมไฟนะคะให้เหลือไฟอ่อนที่สุด รีบรีบคนแรงๆเลยนะคะกันเขาเป็นเม็ด ย่าก็รอแค่เขาแตกมาพุบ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 เหมือนเขาเดือดอะค่ะย่าก็จะปิดเตาเลย ข้างๆกระทะ อ่า น่าเดือดแล้วค่ะ ย่าจะใส่ไปในถุงบีบนะคะย่าจะไม่ตักนะคะเพราะ อันนี้ย่าจะลองใส่บีบที่มันเขามีดอกนะคะ ย่าก็ไม่เคยอะค่ะไอ้ที่มีดอกๆอะก็ย่าอยากลอง แต่ทำหน่อยเดียวพออ่ะ อืม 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 อ่ะมัดเขาค่ะเพราะว่าเวลาเราบีบเขาจะได้ไม่ปิ้น เราบังคับเขาอยู่ค่ะ เขาจะไม่ได้ไหลย้อนออกมานี่ก็มัดค่ะ อืม สมัยก่อนเนาะเราทำอย่างนี้เสร็จใช่ไหมเราห่อด้วยใบตองใช่ไหมคะพอเราห่อด้วยใบตองเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาไปเขาเรียกอะไรนะเอาไปนึ่งอีกให้ใบตองเขาสุก ปึ๊บย่าก็จะตัด นะคะนี่ก็ ตัด แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะเพราะเขายังร้อนอยู่นะคะ นี่เป็นหญ้าทดลองเนาะอ่ะ ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าว่า จะเอาขนมใส่ไส้มาใส่อะค่ะ อ่ะลองก่อนสวยหรือเปล่าไม่สวยก็ไม่ใส่ อ่ะนี่นะคะไส้ที่เราต้มมาไว้เนี่ยนะคะ เราก็อ่ะ เอาเขาขึ้นมาแล้วก็ กดเข้าไป นี่ นะคะ สู้ธรรมดาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวย่าใส่หัวธรรมดา อึ๊บ ดีกว่า อ่าไม่ต้องมี อันนี้ที่ย่าใช้ปกติ เสร็จแล้วค่ะขนมสอดไส้ ขนมสอดไส้โชว์หน้าของย่านะคะสีพาสเทล ย่าจะบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะเพราะว่า สัดส่วนของเขาลงตัวค่ะความหวานความนุ่ม texture ทุกอย่าง อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ เดี๋ยวย่าจะใส่สูตรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจคุณย่าด้วยนะคะขอบคุณค่ะ